เป็นสาวบ้านไหนเอ่ย
กอนดาค่ะ
กองดาซึ่งพี่ไม่เคยไปอ๋อพี่ส่งมาให้ก็มาขายหน้าร้านอันนี้บ้านตัวเองไหมเนี่ยหรือว่าเช่าโอ้หมู่บ้านทีน้องอ่ะจริงๆอ่ะนี่ครึ่งทางเองถึงจุดที่ว่าเราจะมาดูงานกันนะครับบ้านศาลาเทนี่ครับเห็นไหมยินดีต้อนรับนะครับเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจมาก
สวัสดียามเช้าในเช้าวันที่สดใสครับ เสียงไก่ขันเสียงนกร้องเสียงกามาหมดเลย ที่นี่คือนาเกียนครับ โรงเรียนกลางหุบเขาที่บรรยากาศดีมาก ทุกคนลองดูภาพบรรยากาศสายหมอกที่อยู่ตรงบนภูเขาครับ เชื่อไหมครับว่าถ้าหน้าหนาวเนี่ยคือตรงนี้จะเป็นทะเลหมอกนะครับ พระเอกของเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วดีใจจังเลยน้องปลา <laughs> อ่ะน้องปลาพออ่ะน้องยุทธดีกว่าน้องยุทธดีกว่านะครับเมื่อคืนหลับสบายไหมยุทธแต่โคตรหนาวนะ อากาศเย็นมากๆ นี่คือร้อนนะ ในเมืองนี่คือร้อนถ้าเกิดมาที่เนี่ยคือหนาวนะครับ ดูดูหลังคาผมนี่เต็มไปด้วยไอ้นี่เลยน้ำค้างนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยผมนอนผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรมันมาเกาะที่เต็นท์ทั้งคืนเลย น่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยตั๊กแตนเนี่ย แล้วก็ตีตีขาแล้วเนี่ยก็รอบเต็นท์อยู่เนี่ยเดินรอบเต็นท์ผมก็ใครมาเคาะเต็นท์ไม่มี แมลงมาเคาะเต็นท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช้านี้เราจะเตรียมตัวทำอะไรกินกันครับ ก็จะเดินทางกันต่อไปยังจุดหมายปลายทางของทริปนี้คือการที่นัดกับน้องๆที่เป็นครูดอยที่อยากให้ผมไปดูสถานที่ที่น้องเขาบอกว่าอยากให้ไปช่วยทำสนามเด็กเล่นนะครับ ไกลหน่อยจากตรงนี้ไป ยี่สิบสอง กิโลผมคิดว่าน่าจะเป็น ยี่สิบสอง กิโลดอยที่โอ้โหน่าจะใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าผมจะกลับมาที่นี่ทันมืดหรือเปล่า อาจจะต้องนอนตามรายทางหรือนอนที่นั่นเลยนะครับ ทุกคน แต่ดูพระอาทิตย์เริ่มโผล่พ้นมาจากท้องฟ้าแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่ใจนะ เดี๋ยวรอการเดินทางของผมครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยไปที่นั่นนะครับ มาดูสิครับว่าเราจะหลงไหม เราจะเจอเส้นทางแล้วก็เรื่องราวอะไรบ้าง รับรองว่ามันจะเป็นเส้นทางแล้วก็เรื่องราวที่ทุกคนจะได้ <laughs> ระทึกและก็ตื่นเต้นพร้อมกัน เพราะว่าตรงคนที่ตรงนี้คือทั้งสูงทั้งชัน และถ้าฝนมานี่คือไม่ต้องคุยนะไปสุดแล้วหยุดที่อันแน่ออนทัวร์ครับ โอ้โห ดูวิวของภูเขา วิวของหมู่บ้านสุดจัดเลยนะ แต่ไปยืนบริเวณจุดเช็คอินของที่นี่ครับ ผมจะไปต้มกาแฟกินกัน แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเก็บของเตรียมตัวเดินทางนะครับ นี่ ว้าว หัวใจน้อยๆของนาเกียน
เดี๋ยวเราจะเดินทางออกจากนาเกียนก่อนเนาะ
ใช่ครับ
จุดหมายปลายทางวันนี้เราคือไปที่ไหน
ศาลาเทครับ
บ้านศาลาเทซึ่งเราจะไปหาน้องที่เป็นคุณครูที่ติดต่อไว้ให้ไปดูสนามเด็กเล่น แต่ว่าการเดินทางไปครั้งนี้เราอาจจะไม่เจอใครเพราะว่าคุณครูลงไปข้างล่างแล้ว <laughs> เราจะไปกันเองเราจะไปดูสถานที่เท่านั้นเอง แต่ว่าเรามีสาวงามตามท้องเรื่องแล้วก็นางเอกคนใหม่ครับทุกคน นี่ อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อวลิสา
ครับเป็นสาวบ้านไหนเอ่ย
กอนดา
กองดาซึ่งพี่ไม่เคยไป แล้วน้องบอกว่าทางนี้โหดมากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้ารถยนต์อย่างพี่ไปนี่คือมันจะลำบากไหม
ค่ะลำบาก
ทางแคบไหมอะ
ทางก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ก่อนทางแคบมากแล้วก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเราจะติดต่อกับน้องลำบากมากเพราะมีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
น้องชื่ออะไรนะ
แล้ว
น้องนิดน้อง
น้องนี้ก็ได้น้องนี้บ้านกองดาเออนะแต่ถ้าสมมติพี่ไปที่นู่นอ่ะมันจะมีจุดที่รับสัญญาณได้อยู่ใช่ไหมครับ
ได้อยู่ค่ะ
เออตรงนั้นจะเป็นยอดเขา
ค่ะ
เห็นวิวสวยๆน่าไปมาก
ค่ะ
ใช่
<laughs> แต่ว่ามันจะไปกับคนละทางกับศาลาเทเนาะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็มันเป็นกิโลดอยไงที่ผมบอกเลยครับว่าโอ้ถ้ากลับถ้ากลับโดยรถยนต์นี่คือน่าจะใช้เวลาสองสามชั่วโมงนะ
แค่น้องบอกว่าชั่วโมงหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะรถเครื่องมากกว่านะ
มอเตอร์ไซค์ชั่วโมงหนึ่งใช่ป่ะ
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
รถยนต์นี่ประมาณสองสามชั่วโมงอ่ะพี่ว่าไม่ต่ำกว่าแน่ๆเลย
ใช่นะ
เออ
มันห่างจากที่นี่ไปประมาณกี่กิโลไปวัด
ไม่เคยว่า
สิบกิโล
เออแต่คราวเนี้ยคือเรื่องเรื่องคือถ้าเราไป ไปนู่นแล้วเราจะโทรหาน้องน้องไม่ติดแล้วน้องเขาจะกลับบ้านก่อนไง
ใช่ครับนั่นไง
เออเพราะว่าที่เราไปสารเทก็ไกลอยู่ยี่สิบสองกิโล
ยี่สิบสองกิโล
ก็สี่ห้าชั่วโมงอะแล้วก็จะไปกองดาวมืดพอดีอาจจะหลงทางด้วยเพราะว่าเราไม่เคยไป ไม่ไม่เคย
ไม่หลงค่ะ มีป้ายติดด้วย
เอาเหรอ
ค่ะ
น่าไปไหมยุทธน้องน่ารักมากเออขอเบอร์ไว้ก่อนเผื่อถ้าพี่กลับมาเร็วพี่อาจจะไปเพราะว่าเดี๋ยวน้องอ่ะจะหยุดช่วย
โอเคไหม
คุณครูอายที่นี่ก่อนนะ เออนะไว้ไว้เป็นนางเอกคนต่อไปบ้านกองดาน่ารักมากครูอายฝากฝากบอกว่าคนนี้น่ารักมากอยากให้ไปเที่ยวบ้านดู นะเดี๋ยวไว้มีโอกาสพี่ไปนะขอบคุณนะครับเออน่ารักกว่ายุทธเอาละบ้านที่เราจะไปอยู่มีหนึ่งบ้านละ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากหมู่บ้านนาเกลียนครับเรามาเจอกับน้องๆที่ติดตามชมผลงานครับก็เขินมากเลย พี่ก็เลยอยากจะให้น้องเขานำเสนอร้านค้าในหมู่บ้านซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหมครับสามสาว นี่ อันนี้ชื่ออะไรบ้างเอ่ย
นัชชาค่ะ
น้องนัชชาน้อง
ดำดีค่ะ
น้องดำดี
ง่ายๆค่ะ
<laughs> น้องดำดีทำไมชื่อนี้ใครตั้งให้เนี่ย
เพื่อนๆเขาเรียก
อ๋อเพื่อนๆเรียกแต่ว่าจริงๆขาวมากเอ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องนุชค่ะ
น้องนุ
น้องนุชค่ะ
น้องนุช น้องนุชมึงขอมานี่คือน้องนุชบ้านนาเกียนคนละนุชกัน น้องนุชน้องดำดีน้อง
นัชชา
นัชชานะครับเดี๋ยวพาไปดูร้านค้าหน่อย อันนี้ขายทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวันนะครับก็จะเอาเสื้อผ้ามาขายตรงบริเวณโซนที่เป็นหน้าร้าน แล้วหน้าร้านก็คือจะเป็นประมาณว่าเอาไม้ไผ่คือมาต่อติดกับตัวเสาเสาบ้านใช่ไหมครับ นี่ครับดูครับทุกคน ราคาตัวเท่าไหร่เนี่ยคือไปเอามาจากไหนอะไปเอามาจากในเมืองอมก๋อยมันที่ไหน
พี่ส่งมาให้ค่ะ
อ๋อพี่ส่งมาให้ก็มาขายหน้าร้านอันนี้บ้านตัวเองไหมเนี่ยหรือว่าเช่า
เช่าเขาค่ะ
อ๋อก็คือเป็นบ้านที่เช่าอยู่หน้าหน้าบริเวณโซนที่เป็นชุมชนแล้วก็หน้าโรงเรียนอะไรเนี่ยนะครับก็มีเสื้อผ้าเต็มเลย อันนี้คือเวลาเก็บของก็คือเก็บในบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็มีทุกอย่างเลย นะร้านค้าตรงนี้มีกี่ร้านนะโซนโซนเนี้ย
สาม
นี่น้องเขานำเสนอสามร้านนะก็จะมีร้านนะที่ผมไปซื้อเสบียงไปซื้อเครื่องดื่มก็จะคล้ายๆกับมินิมาร์ทดีๆเลยจะมีพวกอาหารอาหารที่เป็นแช่ฟรีซมาเต็มเลยนะครับเป็นพวกหมูเป็นพวกไส้กรอกไส้กรอกหมดเลย แล้วร้านจะเปิดกี่โมงปิดกี่โมงเนี่ยเดี๋ยววันวันหน้าพี่จะมาแวะใหม่
เปิดประมาณแปด แปดโมง
แปดโมงนะเปิดแล้วนะเออ เออ
สี่โมง สี่โมงห้าโมง
ได้ครับ
ไป
แต่ว่าน้องน้องน้องเขาบอกกับพี่ว่าที่เนี่ยอ่ามีน้ำตกด้วยเมื่อกี้ที่เราคุยกัน แล้วก็ครูอายไม่รู้
ใช่ค่ะ ครูไอไม่เคยได้
พูดครูอายมาสิว่าเมื่อกี้ครูอาย
ครูไอ
ครูอายเมื่อกี้พูดเร็วมากครูอายพูดอย่างเงี้ยพี่ก็ว่าว่าใครพี่นึกว่าพี่ พาไปได้อยู่ใช่ไหมครับน้ำตกไม่ไกลเนาะเออนะ
แค่ข้างบนนี้ค่ะ
แค่ข้างบนนี้เนาะ
ใช่ค่ะหลังโรงเรียนค่ะ
ต้องเดินไปหรือว่าต้องเอารถไปอ่ะ
รถไปได้ค่ะ
รถยนต์ได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อได้นะเออก็ไม่ไกลนะนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องให้ได้อยู่ เดี๋ยวต้องให้น้องพาไป แล้วแล้วปัญหาขั้นบันไดหมู่บ้านนี่คือไปเที่ยวได้ไหมโซนเนี้ย
ได้ค่ะ
เออพาไปได้นะเออได้ค่ะ เอายุทธ
เคยไปเกษตรที่สูง
ยังเลยจ้ะยังยังยังมาแค่เนี้ยมาแค่เนี้ยแล้วก็ยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมามาอยู่ที่นี่วันหนึ่งอาจจะมาติดต่อสามสาวพาเที่ยวหน่อย ถ้าครูอายไม่ว่าง แต่ครูอายว่างอยู่จ้ะเดี๋ยวครูอายว่าพี่ครูอายตีก้นพี่จ้ะ <laughs> ขอบคุณนะครับสามสาวเดี๋ยวพี่มาแวะใหม่เนาะขอบคุณครับน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับ ทุกคนก็อันนี้คือเป็นน้องๆที่ติดตามชมผลงานแล้วก็ครูอายก็รู้จักอยู่นะครับ ก็จะไป หมู่บ้านที่เราจะกำลังไปดูงานกันนะครับ ทุกคนสารเทอายุพร้อมได้อะไรมากินบ้างเนี่ย
พร้อมครับ ได้ไส้กรอก
เออมีไส้กรอกขายด้วยลืมบอกไปเนี่ย
แต่เขาแต่เขาไม่แถมผักให้ผมเลยอะเขาอาจจะไม่มีหรือเปล่า
น่ายุทธไม่น่ากินผักยุทธกินอย่างอื่น อันนี้คืออยู่ตรงบริเวณโซนที่เขาเรียกว่า เซเว่น
มินิมาร์ทครับ
มินิมาร์ทนาเกลียนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางแยกจากจุดนี้ไปที่สารเทครับนะมันจะเลยจุดที่เราไปกางเต็นท์อะเลี้ยวซ้ายนะครับเนี่ยนี่ไงสาขาบ้านสารเทยุทธเห็นป่ะอู้มันยังมีอีกหลายบ้านนะยุทธ
ใบหนาก็มีทินเนอร์
อ๋อนี่เออใช่ใช่เนี่ยแหละทีนะ ห้ากิโลเนี่ยถึงก่อนแล้วก็สารเทนี่ไม่บอกกิโลขอกลัวเราจะท้อไงแต่เท่าที่ฟังน้องที่เป็นครู
มัน ไปบ้านทินเนอร์นี่ห้ากิโล
ครูดอยบอกว่ายี่สิบสอง พี่ว่ากลับมาไม่ทันแน่เลยอาจจะได้นอนบ้านสารเทอะ
ครับ
ห้องเรียนขึ้นไปนั่ง
ไปหาช้างเผือกในป่าใหญ่แถวสารที
ทางไปบ้านแม่เกิบอ๋อก็ทะลุบ้าน แม่เกิบ
เราสสามารถวนไปได้พี่ผมว่า
วนไปทาง แม่ของกลางที่เราไปนอนด้วยก็ได้นะครับแต่เขาบอกว่าเส้นทางนี้จะดี
ใช่
นะแต่ว่าก็ไกลอยู่แหละนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเคยเห็นเส้นทางเส้นที่ไปแม่ฮองกลางเรารู้สึกว่าโอ้โหมันสุดๆเลย นะก็นะครับเส้นทางนี้นะครับทางป่าทางลูกรังทางที่เรากำลังจะไปดูสถานที่ที่ผมตั้งใจไว้ว่า นะสักครั้งหนึ่งต้องต้องมีโอกาสบ้างแหละที่ได้ช่วย น้องๆที่ทักมาในในเพจนะครับ เราออกมากันสักพักครับก็เจอกับหมู่บ้าน ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้าน อะไรยุทธ
ผมจำไม่ได้เราลืมแป๊บ
แต่ว่าไม่มีไฟฟ้านะหมู่บ้านนี้นะ
ไปบ้านไม่
ใช้โซลาร์เซลล์แล้วตรงเลี้ยวซ้ายไปบ้าน อ๋อแม่เกิบต้องเลี้ยวซ้าย
อ๋อเราไปเถอะเราต้องอ๋อบ้านสารทีมีแค่เก้ากิโลเองพี่ไม่ไกล
อ๋อตอนแรกเรายี่สิบสองอ๋อนี่นี่เจอไปแล้ว
เออ
นี่
ทำไปบ้านไม่เกิด
ตอนแรกผมขึ้นไปยี่สิบสองกิโล ทุกคนผมขอแก้ข่าวนะครับพอดีน้องคนที่แจ้งมาบอกว่ายี่สิบสองกิโลแต่ว่า เก้ากิโล มาดูเส้นทางการเดินทางไปสารเทครับตอนนี้เรายังไม่เจอบ้านทีเนอร์เลยนะครับแต่ ทางดูครับทุกคน โหยาวมากนู่นนู่นนู่น นู่น
อ้อมนะ
นู่นอ้อมนู่นแล้วก็มีหมู่บ้านน่าจะเป็นทีเนอร์แล้วนะน่ะ
น่าเป็นสารเทป่ะพี่
ก็
ว่าน่าเป็นสารเทชิ้นเนื้อเราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
ไม่ ไม่ใช่อ่ะพี่ว่านี่ทีเนอร์อ่ะ
แล้วหมู่บ้านเมื่อกี้หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือเกิดว่าทีเนอร์ก่อนแล้วก็สารเทนี่แหละน่าจะเป็นทีเนอร์เดานะครับ ส่วนสารเทเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีทางไปตรงนู้นอีกอ่ะ น่ะขึ้นดอยนู่นน่ะ นู่นน่ะทางขาวๆนู่นน่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับเดาเอานะครับทุกคน ไปรู้จากเส้นทางการเดินทางของผมพร้อมๆกันนะครับ เราเจอเพื่อนของยุทธแล้วนะครับ ทักทายเพื่อนยุทธก่อน ฮัลโหล
ขนาดควายยังเมินเราเลยครับ
ภาษาน้ำภาษาอะไรกันนางเอกอะ นู่นเป็นฝูงเลย คือตรงนี้มันจะคล้ายๆกับมีตรงเถียงนิดนึงครับแล้วควายนิ่งมาก ไม่แน่ใจว่า เป็นที่หลบควายหรือว่าไง
ไม่น่าใช่ครับน่าจะออกไปหากินธรรมดาปกติ
โอ้แล้วพื้นที่นี้มันลงไปหากินงี้แล้วมันชันขนาดนี้นะ เดี๋ยวดูนะครับน้องๆนะครับน้องๆยืนอยู่ข้างถนนนะครับ ชันมากๆชันนั้นน่ะ มีกาอยู่บนหลังควายด้วยหรอ ตรงนู้นนะครับ ไม่กล้าไปเลยครับเดี๋ยวน้องๆตกใจ ตกใจจริง ตรงนู้นมีอีกาอยู่บนหลังคาไอ้บนหลังนะอยู่ที่หัวเลยนะอยู่ดูสิที่หูแล้วมันกินอะไรอ่ะมันกินแมลงใช่ไหม มันเกาะหูควายแล้วมันก็กินแมลงพวกเหลือบพวกอะไรเงี้ย มีกาทุกคนเห็นกา
มีกาเยอะมาก
กาเยอะมากเลยนะ แต่มันน่าจะมากินเหลือบกินอะไรเนี่ยที่เกาะตามตัวควายเนี่ย ลูกน้อยออกเร็ว ไม่ค่อยไปครับแต่น้องตกใจ นกก็เยอะดูดิแมลงเยอะมากนกเยอะมาก ทางก็ชันน่าดูครับเดี๋ยวขับรถกันนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าหมู่บ้านที่เราเห็นด้านล่างเนี่ยเป็นหมู่บ้านอะไร ลองยุดดูให้ดูป้ายชัดๆแล้วก็บอกทีว่าสารเทหรือ เป็นหมู่บ้านที่พี่บอก จะยุงข้าวอะไรก็ไก่ยินดีต้อนรับบ้านเลยวะ ผิดพลาดแล้ว ผิดพลาดแล้ว บ้านฮีรองเป็นไงอ่ะคือยุทธต้องเดินกลับอ่ะ
คือ
ยุทธดูทางด้านนี้ จะเป็นคล้ายๆกับยุงโอ้เป็นบ้านเลยอ่ะไม่ใช่ยุงข้าวยุทธ
บ้านนั่นนะ
เป็นบ้านเหรอ แล้วดูเส้นทางนี่คือเขาต้องเทปูนเนี่ยมันชันมากเลยยุทธให้คนดูดูเส้นทางหน่อยแล้วก็ดู โอ้หมู่บ้านทีรองอ่ะจริงๆอ่ะนี่ครึ่งทางเองสวัสดีครับ สารเทกี่กิโลครับ สารเท ขอบคุณครับขอบคุณครับ ห้ากิโลลงไป ครับขอบคุณครับ ลงไปอย่างเดียวเลยอันนี้คือทีรองยุทธพาแหละ หมู่บ้านนี่คือหมู่บ้านด้านล่างที่เราเห็นแหละเออนะวิถีดีมากชาวบ้านช่วยช่วยกันเอาแรงกัน โอ้ดู ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นะฮะ
โทษโทษคือ ดูดิโอ่งเก่ากึกเลยอะนะก็ดู น่าจะมีสัญญาณโทรศัพท์อยู่มั้ง
มีของน่าจะเน็ตประชารัฐพี่
ในประชารัฐนะไม่แค่นั้นแหละนี่ก็ไม่มีอะ ตรงไปเลยครับนะเมื่อกี้คนที่หมู่บ้านบอกมีประมาณสามสิบหลังได้อยู่แหละ เนี่ยข้างล่างก็เป็นหมู่บ้านนะครับ ข้างบนเมื่อกี้เธอมาไหม นี่นี่คือ เราลงมาสูงมากนะครับเราดูจากบนเราเราอยู่บนเขาแล้วเมื่อกี้เรามองมาเห็นอยู่ตรงนี้ล่างตอนนี้คือเราอยู่ตรงนี้เรามันยังลงเขาอีกไกลฮะ เรามาถึงน่าจะเป็นศาลาเทแล้วนะครับ
สาวน้อยเยอะแยะ
น่าจะเป็นที่นี่แหละเนี่ยดู บ้านศาลาเทใช่ไหม
ห้องเรียนที่
อ๋อใช่มีห้องน้ำด้วยใช่ใช่ยุทธ ใช่ใช่
สาวด้วยครับ
อ๋อมีแค่นี้เองเหรอ
เออ
อ๋อนี่เหรอ คือโล่งมากเลยน้องยุทธ
ใช่ครับ
นี่ไม่แน่ใจเป็นบ้าน
น่าจะยังไม่ใช่หมู่บ้านมั้ง
เอออาจจะยังไม่ใช่เพื่อแต่ว่าจะเป็นคล้ายๆกับเออเป็นที่ที่เรามาดูเป็นโรงเรียนอะไรเงี้ยที่เขาบอกว่า เอ่อที่มีหลวงตามีพระอาจารย์มาสร้างก็จะมีกลุ่มคนที่แบบคล้ายๆจิตอาสามาทำให้เงี้ยอันนี้จะเป็นบ้านคนได้อยู่ ใช่อยู่ อุ้ยกาเยอะขนาดนั้นเลยอยู่ในในในบ้านคนเราบินแบบ เป็นฝูงเลยอะ ขึ้นเลย
ขึ้นไม่ได้มั้งครับ
ไหน ยึดมั่นใจฝีมือพี่ไหม รถไถไปได้รถแทรกเตอร์ไปได้พี่ก็ไปได้แหละนู่นพี่ยังขึ้นได้เลยอะยุด ดู step พี่ดีนะ ยุดคุยอยู่กับใคร คุยอยู่กับใคร
คุยอยู่กับพระเอกครับ
นั่นแหละพระเอกไม่เคยทำให้คนดูผิดหวัง ก็ดูดิดิฟขึ้นขึ้นเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นนู่นอ่ะ
ลุมลุมใหญ่มากเลย
หลุมเหรอ ใช่เหรอ
ไปได้ไปได้
หลุมเหรอ
ไปได้ไปเลยไม่เป็นไร
พี่ไม่เห็นหลุมเลยยุทธเห็นหลุมตรงไหนวะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ อาจจะไม่ใช่หลุมผมตาฝันแล้ว
ยุทธทำให้พี่เสียวนะไม่กล้าไปแรงเลย
อ๋อได้ได้ ไม่ใช่หลุม
นี่จะ ยุทธนี่ทำให้พูดพี่เสียวเลยพี่ว่าพี่พี่พี่ดิฟขึ้นมาพี่จะขึ้นไปบนนู้นแล้วเนี่ย ได้อยู่ นี่แหละที่เราจะต้องมานี่แหละนะครับจะเป็นสละเอ้า
อ๋ อสาวๆกลับรีบกลับเลย
เดี๋ยวพี่ลงไปถ่ายรูปก่อน
นี่ครับ สาวๆรีบกลับเลยเห็นแต่หัว
รีบเลยเห็นหน้าเห็นหน้ายุทธทีเดียวรีบเลยไม่แน่ใจตรงนี้เปล่านี่น่าจะใช่อาคารเรียนอะ
ใช่ครับ
มาลงมาก่อน เราเดินทางมาถึงจุดที่ว่าเราจะมาดูงานกันนะครับ เพราะว่าจุดนี้คือผมคุยกับน้องที่เป็น คุณครูวันนี้ครับ บอกว่าอยากให้ผมมาดูก่อนนะครับ และจุดที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นอาคารเรียนครึ่งที่ของบ้านศาลาเท แล้วก็เพิ่งจะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ผมก็คุยกับน้องๆที่อยู่ที่นี่เขาบอกว่าที่เนี่ย ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ มีแต่สัญญาณที่เป็นเน็ตของประชารัฐนะครับ ก็เลยให้ยุด ต่อเน็ต <laughs> ผมจะคุยกับน้องว่าใช่ไหมนะครับ แล้วก็จุดบริเวณส่วนที่อยากจะได้สนามเด็กเล่นคือตรงไหนนะครับ เพราะตรงนู้นจะเป็นห้องน้ำที่เขาน่าจะมีการ มาช่วยเหลือของคนในพื้นที่ที่อยู่ในโซนภาคกลางนะครับ แล้วก็จะเป็นอาคารเรียนที่ น่าจะมี มีพระภิกษุสงฆ์มาร่วมสร้างด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ดูปงดูป้ายครับ ดูด้านบนน่าจะเป็น ห้องพักของคุณครูนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ นะผมถ่ายรูป เก็บไปแล้วครับ เดี๋ยวส่งให้คุณครูว่าต้องการตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะ ทำความตั้งใจผมนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามชมผม ให้ดีที่สุดดีกว่านะครับนะ บรรยากาศตรงนี้ที่เดินทางมารู้สึกว่ามันไม่ไกลมากนะครับ แล้วทางก็ไม่ได้ยากมาก ง่ายกว่าเส้นทางที่ผมมาตรงแม่ฮองกลางครับ คือ ออกอีกเส้นหนึ่งอะนะครับแม่ฮองกลางแล้วก็ไปแม่เกิบตรงนั้นทางจะยากแล้วทางจะชันตรงนี้ไม่ชันนะครับ ถือว่าสบายๆกำลังดีครับไม่โหดมาก แต่ว่าก็ อันตรายอยู่ไม่เป็นคนประมาทแล้วก็ถ้าเป็นหน้าฝนก็ยังคงไม่เหมาะกับการเดินทางเช่นกันเพราะถนนจะเป็นถนนหนังหมูใช่ไหมครับถ้าฝนตกมาตรงนี้จะเป็น ขี้โคลนติดล้อแล้วมันมากปั่นนะครับชาวบงชาวบ้านก็อาศัยเส้นทางนี้ในการเดินทางนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ใช่หมู่บ้าน ที่เป็นหมู่บ้านศาลาเทนะครับ จะเป็นโซนที่อีกไม่ไกลครับที่อยู่ตรงนี้เลยจุดนี้ไปก็จะเป็นศาลาเทครับนะก็เดี๋ยวเข้าไปชมหมู่บ้านนิดนึงนะครับ ไปลองพูดคุยกับคนในหมู่บ้านนิดนึงแล้วเราก็จะ ออกจากจุดนี้นะครับ อาจจะไปหาจุดที่ทำอาหารกายุทธหรือแม้กระทั่งคืนนี้เราจะนอนไหนเราขอตัดสินใจทีเพราะว่าเราคุยกับ น้องนี้ที่ น่าจะ เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยากไปเที่ยวบ้านเธอด้วยครับเพราะว่าบ้านเธอก็มีสัญญาณโทรศัพท์แบบนี้ด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคนะขออนุญาตคุยกับ ครูดอยกันนะครับ ที่ได้ทักเข้ามาครับว่าเออใช่ไหมต้องการตรงไหนไหมอะไรเดี๋ยว เรามาดูเรื่องราวการทางของผม ในครั้งหน้าครับนะผมรับรองว่าผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับทุกคน ตกลงมีเน็ตไหม
น่าจะน่าจะเข้าไปในหมู่บ้านอะ
ล่ะ
ตรงนี้ไม่มี
เราไปตอนในหมู่บ้านแล้วเราค่อยๆออกมากันได้ ไม่ไกลทางไม่ยากเหมือนทางนู้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูบ้านครับไปใช้เน็ตให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงไปหยุดเดินทางครับ ตรงนี้จุดลงฮอครับนี่ แล้วก็ตรงนู้นเป็นหมู่บ้านครับ โอ้ดู
บ้านเขาก็ใหญ่ดี
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เดี๋ยวดูหมู่บ้านนะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหหลายราคามาก เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลยทุกคนดูโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลงเขากันครับไปไปในหมู่บ้านก่อนนะครับหมู่บ้านใหญ่ เข้าเขตหมู่บ้านแล้วนะครับบ้านหลังแรกที่เราเจอก็ใช้ฟืนนะครับไม่มีไฟฟ้า ด้านหน้านี้มอเตอร์ไซค์จอดสวยงามมาก เราคาดการณ์ว่าจะเป็นอู่ซ่อมรถหรือไม่ก็เป็นร้านค้าแหละ หรือเชื่อเป็นอะไร
อูนั่นแหละครับ
มีปั๊มน้ำมันด้วย น่าจะเป็นอู่ซ่อมรถดูดีมากนะครับหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านเลย เดี๋ยวเติมลมตรงลงได้หมด
ไอ้คนตรงนี้ไปไหนไม่รู้หมดไม่รู้นะชาวบ้าน
น่าจะทำไร่ทำสวนแหละนะครับแล้วตรงด้านหน้าก็คือจะเป็นหมู่บ้านนะครับคือเข้าเขตหมู่บ้านจริงๆจังๆแล้วน่าจะมีการทำถนนแล้วก็ น่าจะเป็นร้านค้ามีด้วยแหละนะครับน่าจะไปพักกินอะไรสักนิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ ค่อยเดินทางกลับครับมาบรรยากาศวันนี้ผมคิดว่าทุกคนคงได้เห็นเรื่องราวการทางของผมที่ผมตั้งใจมาแล้วนะครับ นะนี่คือจุดหมายของทริปนี้เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูช็อตเรื่องราวการเดินทางผมต่อนะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นทางแยกเข้าสู่หมู่บ้านนะครับถ้าลงไปนี่คือหมู่บ้านนะครับถ้าขึ้นไปนี่ก็จะเป็นแม่ละเอ้อ แม่เกิบนะครับยุด
ครับ
เราไปแล้วเรากลับดีฝ่ายนะ
ใช่ครับ
จริงๆด้วยบ้านศาลาเทนี่ครับเห็นไหมยินดีต้อนรับนะครับเป็นหมู่บ้านที่น่าสนใจมากนะครับเข้าไปดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านนิดนึงนะครับเดี๋ยวออกมาแล้วนะครับให้ยุทธไปใช้เน็ตหน่อย มีหรือยัง
มีแล้วครับ แชร์ให้พี่ได้นะ
พอมีเน็ตปั๊บยุทธเริ่มคุยกับแฟนเลยครับทุกคน
แฟนถึงแฟนหมายถึงพัดลมนะครับ
เออพัดลม แอร์ในรถพี่ต้องเป็นแอร์ครับไม่ใช่แฟนครับ <laughs> คุยกับแอร์ครับ <laughs> อย่าแซวมากนะครับตรงนี้มีที่กลับรถนะครับแต่ว่าผมอยากดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านนิดนึงนะครับ ว่าหมู่บ้านที่นี่นะครับเป็นอย่างไรครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนกะเหรี่ยงโป
ไม่มี ไม่มีมั่งพี่
มีเขาบอกมีที่กลับกลับรถโอ้แต่เข้ามาถึงนี่คือ
ไม่มีมั่ง
ไม่มีเลยว่ะ ไม่เขาบอกมีมั้ง
ไม่มีพี่ ไม่เห็นมีรอยรถเข้าไปเลย
เอาแล้วสิ <laughs> พี่เขาบอกมีแต่เราเข้ามาไม่มีมีอยู่มั้งพี่ดูบนดอยมี นะครับเข้ามาชมบรรยากาศชิวๆนะครับ <laughs> หันหัวกลับมาถึงแล้ว คือแค่นี้แหละเมื่อกี้เป็นร้านค้าอยู่ของกำลังทำทางทำถนนจะไปแวะกินอะไรนิดๆหน่อยก็กลับแล้วนะครับเนี่ย สุดมาก
มันแคบมากเลยอะ
โอ้ทางแคบไม่มีที่กลับรถแล้ว หยุด
ไม่มีจริงพี่
โอ้ทางแคบมากไม่มีรถยนต์มาด้วย เขาบอกมีมั้งกลางหมู่บ้านอะหยุดดูซ้ายให้ดี
ได้ไหม
อยู่นะ คือมากับพี่มันต้องสุดไงถ้าไม่สุดไม่ใช่พี่ไงไปไปดูทางซ้ายไปให้คนดูดูทางซ้ายหน่อย นะครับดูทางซ้ายดีนะให้ยุทธดูกระจกนะเพิ่งจะเปลี่ยนมาสามพันไม่นานนี้ดูทางซ้ายไว้ดูทางซ้ายไว้ เออ
ผมว่าไม่มีที่กลับแน่นอนอะ
มีมีข้างหน้ามีเชื่อพี่พี่เรียนมา เราเชื่อคนในหมู่บ้านสิพี่เขาบอกมีก็ต้องมี
ขอตรงนี้ก็ได้นะ
ดูดูดูบนบ้านหน่อยเป็นทางสะพานขึ้นไปบ้านเออนะ ขึ้นหน่อยดูดูขึ้นหน่อยดิ เออ
น่าจะเป็นตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละกลับรถตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเดินทางนะครับบนบนได้ขึ้นได้ป่ะไม่รู้อะแต่วน
กลับรถได้ ได้พี่ได้ ไม่วนไม่ได้หรอกน่าจะขึ้นทางเดิมอ่ะ
เออ ขึ้นทางเดิมนะเออ โอ้ยมีรถจอดอยู่ขอแสดงว่าเป็นที่กลับรถยศ
กลับตรงนี้พี่
กลับรถก่อนนะครับ อ่ะหมู่บ้านคลาสสิกมาก ไปก็ไปไม่ได้เพราะมีรถมีรถจอดอยู่
ใช่ครับ
มีชาวบ้านมากลับรถหน่อยครับ เอาเปล่าครับ
ไม่เอาแล้วมาขับรถเฉย
อยากมาเที่ยวไงมาให้ถึงแม่ ศาลาเทไง สุดมากเลยนี่บ้านสวยมาก
ๆมีอันนั้นข้างหลังไหม
ไหน
รู้สึกว่ามีนะพี่
ลงลงไปดูดีฝ่าไป เพื่อความมั่นใจไปถือกล้องได้ไป
ได้ครับพี่ได้ เอามาแล้วพี่ถอยมาแล้วครับ อันตรายมากเลยครับทางแคบมากเลยครับ อันนี้ครับวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านนี้ มี เกือบครบหมดเลยครับ แต่ทางแคบมัน
ออกมาดูว่ารถใครมาวะเนี่ย
<laughs>
มองเป็นแถวเลยอ่ะ บิ๊กแล้ว มาแอลอีดิทมาโรงเรียน มาโรงเรียนแล้วก็พอดีมาจะโทรหาครู ครับมามาใช้จะมาโทรหาครูหน่อย พอดีไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่โรงเรียน นั่นนะเห็นมันคุยกับคนนั้นตากล้องนี่ดูอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้คุยกับคนเอ่อคน
กำลังหาช้างเผือกครับ
ยุดยุดใจลอย
ผมเจอช้างเผือกแล้วนะ
ไหน
<laughs> ใช่
ไหนอะ สวัสดีครับ ขอแวะไปเที่ยวบ้านหน่อยได้ไหมเอ่ย ขึ้นไปเที่ยวบ้านหน่อยได้ไหม เออนะได้อยู่ เอออาอาไปไป เออนะเดี๋ยวไปใช้โทรใช้สัญญาณโทรศัพท์ก่อนนะครับทุกคน ยุดหาช้างเผือกอยู่เจอแล้วเว้ย
ตาผมหาช้างเผือกดีมากเลยครับ
ตามน้องๆไปเลยน้องๆจะพาไปข้ามสะพานลักไม้ไผ่ บ้านทางหลวง ไปดิ <laughs> ไปเลยไปเลย ไป อยากล้างหน้า คือกลัวไม่หล่อไงอยากล้างหน้านั่นแหละเจอนักเอกผมไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ทุกทีเนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้ครับน่าน้องยุทธเราเนี่ย